เอาละค่ะวันนี้อยู่กับช่อง asx 1731 กันนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Blox Fruits ใน Roblox นะครับ มาเริ่มกันเลย ผมจะมาบอกสอนวิธีฟาร์มนะครับ ว่าจะต้องฟาร์มยังไงบ้างนะครับ วิธีฟาร์ม นี่ครับ ปกติคุณจะเกิดที่เกาะนี้ใช่ไหมครับ ถามว่าทำไมไม่มีเสียงเพลงเลย ดูให้ดีสิครับ ผมปิดเสียง ให้คุณมาที่เกาะนี้แล้วคุณก็ไล่เอามือต่อยโป้งคือ โป้งคือ ให้รับ quest นะครับรับ quest เสร็จปุ๊บ นะครับ ให้รับ เดี๋ยวจะรับให้ดูก่อนนะครับ รับ quest bandit รับเสร็จปุ๊บ ให้ไปฆ่า bandit 5ตัว ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็จะได้มาประมาณ EXP 250 นะครับ ให้ฟาร์มเกาะนี้ตั้งแต่เวล 5 จนถึงเวล 10 ประมาณ ถึงเวล 15 นะครับ พอถึงเวล 15 เสร็จปุ๊บ ต่อไปให้ไปฟาร์มที่เกาะนู่นเลย เกาะ jungle นะครับ บินมาเลย วิ พอบินมาถึงแล้วนะครับ ใครที่มีแบบ พวกผลปีศาจแบบผมนะครับ ก็โชคดีหน่อย เพราะก็จะเป็นเงี้ยครับ ให้คุณรับ quest monkey level 10ที่ผมให้เลเวล 15 เพราะว่า คนที่ใช้ผลปีศาจก็จะได้นี่ด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ผมสามารถ one shot one kill มันได้แล้ว โป๊ะ แตก ให้ทำแบบนี้จนถึงเวล 15 จนถึงเวล 20 นะครับ พอถึงเวล 20 รู้ไหมทำอะไร มารับ quest กอริลล่า หลังจากรับ quest กอริลล่าเสร็จให้มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงหินนะครับ แล้วก็ ให้ไปฆ่าพวกกอริ ให้ไปฆ่าพวกกอริลล่านะครับ โป โป คึกคึก คึกคึก นี่นะครับ ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปตอนผมฆ่าเสร็จ ทำแบบนี้จนถึงเวล200 205เอ้ย25 25นะครับทำจนถึงเวล25พอเสร็จปั๊บ ให้กลับมาที่เดิม แล้วก็ ทำจนถึงเวล35นะครับ เนื้อเรื่องเสริมนะครับ ฆ่ากอริลลาคิง ให้ฆ่ากอริลลาคิงกับกอริลลาธรรมดาจนถึงเวล35นะครับ เดี๋ยวจะมาตบให้ดูเลย ปับ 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 นี่ครับกอริลลาตายละบาย ถ้าบางตัวที่ผมไม่ได้ตีมันตายให้ดูนี่ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ หลังจากเสร็จปุ๊บให้คุณแบบขับเรือแบบแมนมาที่เกาะนี้ครับ พอมาถึงปุ๊บ ให้คุณรับ quest อันแรกครับเนี่ยครับ ให้รับ quest 30แล้วก็ฆ่ามันให้ตายจนถึงเวล45นะครับพอเวล45ให้มารับ quest แบนนะครับ พอรับ quest เสร็จปุ๊บ ก็ตีจนถึงเวล65แล้วถ้าคุณ เวล55เมื่อไหร่ก็มาตีบอสบาร์กี้ได้นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจที่เกาะนี้เสร็จแล้ว ก็ให้คุณไปที่เกาะใกล้ๆที่มีชื่อว่า เกาะทราย ว่าทราย จะตายจะตาย จะตายแล้ว ไอ้จะตายจะตาย ตายนี่แน่ตูว่าละ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนไปที่ เกาะทรายนะครับเผลอๆผมว่าผมจะไม่ตัดคลิปด้วยซ้ำงั้นไม่ตัดคลิปนั่นแหละดีแหละ อันนี้ผมจะทำคลิป จนถึงว่าเวล ถึงแค่เวลเท่าผมนะครับ ก็คือ 400 ผมจะทำถึงแค่ 400 แต่ผมอาจจะมาพัฒนาต่อเมื่อผมเวลจนสามารถไป New World ได้แล้ว แต่ความฝันฉันแสนไกลนักนะ รู้ไหมว่าความฝันมัน ยากเลย ถ้าถามว่าไปโลก New World นี่มันดีหรือปี้ มันดีหรือปี้ โลกเก่าก็ดีนะพี่ เดี๋ยวพี่จะชักปืนมายิงน้อง โอเค พอมาถึงเสร็จปุ๊บ ให้มาหาตัวนี้ ค่าอันแรกเลเวล 60 ค่าไป พอค่าอันนี้ถึง พอค่าอันนี้ถึงเลเวล7ประมาณเลเวล75เสร็จปุ๊บ ต้องฟ้าย้ำนะครับ ค่านี้ถึงเวล75แล้วมาฟาร์มอันนี้ถึงเวล90พอเสร็จปุ๊บ นี่เลย ให้ไปเกาะน้ำแข็งนะครับ แต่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  นี่ครับให้มาที่เกาะน้ำแข็ง พอมาเกาะน้ำแข็งนะครับ ฟาร์ม Snow Bandit ให้ถึงเวล110นะครับ เพราะ เวล110ปุ๊บ ก็สามารถฆ่า snowman และเยติได้ ทำแบบเนี้ยไปถึงเวล125นะครับ พอถึงเลเวล125ตรงนู้นเลย I believe I can fly ไปแบบรวดเร็ว อันนี้เร็วสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปไปเลย เดี๋ยวตัดคลิปก่อน มาถึงแล้วนะครับ พอมาถึงปุ๊บ ให้กดตัวนี้ แล้วค่าอันแรกนะครับ เลเวล120 แล้วก็ให้ค่า บอสไว้แอดเมลอนตอนเวล30นะครับ บอสไว้แอดเมลอนเกิดยังโอ้เกิด วันนี้ผมจะมาตบบอสโชว์ด้วยนะครับ ไว้แอดเมลอน รับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้ผลปีศาจ อย่างอันนี้ก็ไม่ใช่ผลปีศาจนะครับ ใช้ความรวดเร็วในการฆ่านะครับ โอเคต้องใช้ผลปีศาจจริงๆ โอ้โห เก่งมากใช่ไหม เยอะ เฮ้ นี่ แล้วให้ค่าถึงเวล135นะครับ แล้วก็ให้ไปที่เกาะท้องฟ้า ตรงนู้น ตื่น หนึ่งย้ำนะครับ135เอาจริงๆด้านบนอาจจะเวลเยอะกว่านั้นเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนนะ
เจอ เป็นไงเด้อมึงหายป่วยยังอ่ะ เป็นไงอ่ะ
จริงๆที่นี่มีที่ซื้ออิเล็กโตรด้วยนะ โอ้ย สงสัยผมคิดว่าผมอาจจะตายตรงนี้แหละ วี วี วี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  วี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  วี พอบินมาถึงเสร็จปุ๊บ
โทรหากูทั้งวันเลยโทรหาตั้งแต่ตอน
เราให้
โทรทุกวัน
คุณจะต้องฟาร์มที่เกาะ มารีนฟอร์ดถึงเวล150นะครับ พอเวล150ให้มาที่เกาะนี้ เพื่อมา ฆ่า ดีแดดนะครับ พอฆ่าเสร็จปั๊บ
ที่การบอกว่า
ถึงเวล175ก็ให้มาฆ่า เดดแดกแมท
หน้าอะไรอย่างงี้
พอฆ่าก็ย้ำนะ
เอาหอยเอ๊ะมันมาสอง
ฆ่าให้ถึงเวล300ไม่ใช่นะ ฆ่าให้ถึง225นะครับ พอถึง200 พอถึง225เสร็จปุ๊บ ให้คุณมาที่เกาะ เห็นวะ เอ้าหาย เกาะ ก็ที่ว่าคนชอบมาต่อสู้กันนะครับ ซึ่งที่นี่มีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วย ทำไมผมถึงปิดเพลงเพราะผมกลัวลิขสิทธิ์นะครับ ผมกลัวลิขสิทธิ์มากๆเลย
เออกูตกใจ
เนี่ย
โทรหาไอ้นายอีห่ากัน
อยากฟังไหมล่ะ
สั่งให้โทรก็โทร
โอเค ฟังให้แค่หนึ่งวิ ย้ำนะครับ ฟาร์มถึงเวล225แล้วก็ให้มารับ quest อันแรกนะครับ
เอาแม่พ่อกูมีตังค์
ให้ถึงเวล275 พอเวลถึง275ให้ฟาร์มตัวนี้แหละครับ จนถึงเวล300 พอเวล300ก็คือ ไม่อยากพูดถึง เป็นฝันร้ายมากเลยครับทุกคน จริงๆมันไม่ฝันร้ายมากเลยนะ เนื่อง แต่มันฝันร้ายสำหรับ ผลอย่างเรานะครับ เนื่องจาก มันมีฮาคิ ไอ้รอบ ตอนนี้6:54นะครับ มีผลอะไรว่า ถ้าใครอยากให้ผมเปลี่ยนผล ให้ทุกคนโหวตมานะครับ ว่าจะให้ผมเป็นผลอะไร ถ้าใคร อยากให้ผมเป็นผลอะไรก็ มาเขียนบอกกันด้วย ผลอะไรก็ได้ครับ มาขอแค่ให้คนมา พูดคุยกัน ผมว่ามาตรการโควิด ผมเห็นอยู่ลางๆนะ
นายก็จะมีแก
ต้องไปไหนต่อวะ ใช่ครับเราจะต้องไป เกาะอาคาไป ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเห็น คนกินข้าวแดงอยู่ลางๆไม่เอา นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดนะครับ ผมจะติดคุก ยังไงล่ะครับ ใครแม่งไม่กลัวใครแม่งไม่กลัวติดคุกบ้างวะ ผมก็กินข้าวแดงครับ ฟาร์มให้ถึงเวล300พอเวล300เสร็จปุ๊บก็มาถึงฝันร้ายคุณได้เลย เพราะฝันร้ายนี้ จะไม่จบ เมื่อคุณรับ quest ให้ฆ่ามิสเตอร์โซเยอร์นะครับ เลเวล309ตัว แล้ว ก็ให้ฟาร์มถึงเวล330เพื่อสู้กับเดอะ มิสเตอร์สปาย พอแล้วก็ให้ฟาร์มถึงเวล350นะครับ พอฟาร์มถึงปุ๊บให้คุณ ฟาร์มถึงเวล4ประมาณเวล375นะครับ พอถึงเวล375ปุ๊บ รู้อะไรไหมครับคือเวลที่ผมอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราตายดีกว่า เนี่ครับแล้วก็ให้มาปุ๊บ นี่ ให้มารับ quest กับ คิงนะครับ ให้รับ quest ฟิตแมนวัต ก็คือ ฆ่าด้วย8ฆ่า8ตัวนะครับแล้วก็ ให้ฟาร์ม ให้ เราฟาร์มเกาะ นู้นน่ะเกาะลาวา จนถึงเวล375พอถึงเวล375เสร็จปุ๊บ ให้มาที่เกาะนี้แล้วก็รับ quest อันแรกนะครับ รับ quest เสร็จปุ๊บ ก็ ฟาร์มจนถึงเวล400พอเวล400ก็มาสู้กับคอมมานโดนะครับ แล้วก็ให้ฟาร์มต่อจนถึงเวล425นะครับ เพื่อมาตบบอสอาหลังนะครับ ถ้าการสู้ครั้งนี้ผม ใช้แง่นะครับก็ ขอโทษด้วยนะครับ
นึกว่าคุยกับพวกมึงอย่างเดียว
ต้องเปิดให้ครบเลยนะครับมันโหดมากโหดจริงๆ ทุก skill ที่ มีเลยนะครับ เพื่อในการสู้กับมัน คนชอบ ต้องใช้ skill ทั้งหมดเท่าที่มี เป็นไงเราบ้องกูดิ แง่ฮ่าฮ่าฮ่า ป้องโอ้ไม่โดน ไม่โดน ไม่ใช่เคบัก เคบักด้วยแหละ สู่ความสำเร็จ นานี้ เอ้ย นานี้ร่างคุ้มข้างนานี้ ร่างคุ้มข้างเลยงั้นดิ เอ้ยทำไมมันโดนนะ นานี้ นานี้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 ฮ่า ขนาดใช้ทุก skill ที่มีแล้วนะ
เห็นว่า
แลกอะไรอะแลกอะ
บอก
แลก มันแลก
ฝัน
<laughs> ความหัวร้อนเข้าครอบงำนะครับทุกคน
แล้ว
เนื่องจากกูไม่เป็นไรแม่งหลักอยู่กับที่
หลังคาบ้านก็รั่ว อะไร หัวโอ้ย
จริง
แม่ว่านี่ เขาออกมาใช่ทำไม กูเลย มันก็รู้เลยว่ามันพูดไปมันก็บาป มีขนาดนั้น เรา อะไรมาขอ โทรมาตั้งแต่ โทรมา บอกกันยาว
ฆ่าตัวเดียวนี่ยากมากเลยนะครับ เฮ้ย มันเป็นผงขาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นะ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  ดูดีๆไม่ผมขาวเฉยเลย
ไปเลย
มันไปแล้ว เชือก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 
รู้สึกว่าโทรมาบ่อยๆปกติ บางทีก็รับไม่ได้เลยโทร ไม่ได้ว่าอะไรดอกแต่ก็ให้
แต่คลิปไปตอนที่เกือบชนะมันได้นะครับ เฮ้ย อันนี้ออกมาดิ เอ้ย ออกมา ไอ ตัดคลิป